เฮาได้สร้างมาจักปีแล้วพ่อพ่อ
โอ้หอไตรปิฎกนี่บ่แปลว่าหอไตรปิฎกนี่เพิ่นอ่าเลยอ่าทางภาครัฐเพิ่นมาเอาข้อมูลอยู่ในนี้ก็ประมาณ
โดย โดย
สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องBaoMai NaNon พี่น้อง
เออเมื่อยนี่
มื้อนี้ก็มาหาทำบุญพี่น้อง ทำบุญให้อาหารป่าพี่น้องอยู่ที่วัดหนองลำจันเนาะ เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง
เรายันเอาลืมใส่แมสผมผม ใส่งานป่าเนาะ
ก็มากับบ่าวมอนสองคนเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง โอ้การก่อสร้างเพิ่นมีเนื้อบ่าวมอน เป็นตาย้านอีหลี การไต่ไปนั่นนะ การไต่ไปน่ะแม่ล่ออยู่พุ่นน่ะเป็นตาย้าน นี่ก็จะเป็นเก่าแก่หลายนะพี่น้องอยู่นี่ก็ได้วัดหนองลำจันนี่ก็ได้
มาให้อาหาร
ตอนนี้ก็ ทำบุญให้อาหารป่าพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อวัน วันพระใหญ่เนาะ วันศีลวันพระใหญ่พี่น้อง อย่าให้หลายเอ้ยเยี่ยมลองเบิ่ง
โอ้
ปลาเถอะพี่น้อง
แต่ปลาพี่น้อง
ปลายังวะ
ไอ้
ปลาโถ บักใหญ่ๆเลย
อ้าพี่น้องรุ่นตัวนะครับไม่จ้า
ปลา ตัวละสองโล
ตายแล้ววะ
ปลาโถ
พี่น้องเอ้ย
หลายลีพี่น้อง
ตัวใหญ่ดี ไม้น้อยมาเบิ่งปลาใหญ่น้อย
ซึ่งว่านั่นแม่นเขาเอิ้นว่าหยังวะอันน่ะ
หอไต่นั่น
หอไตรปิฎกได้บ่ อ๋อเนาะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นพี่น้อง
ไหนไหน
เฮ้ยหลายพี่น้อง อืม
เป็นไง มันก็คือ
ห้ามย่างห้ามย่างข้ามพระพุทธรูปเด็ดขาด ว้าย
เราก็เคยย่างอ้อ
ย่างอ้อมพี่น้อง
เราสิมาเบิ่ง น้อง
นี่ก็พระก็บ่ไม้ก็บ่ฮู้ว่าจักจักรูปเนาะก็สิคือหลายรูปเติบอยู่
ถามไม่เป็นน้องคือ
เอ้ยบูชานี่เด้นี่
ฮะ
นี่นี่บูชานี่
บูชาใช่ไหมได้บัดนี้
บูชาขอพรเฮ้
แต่เรามาขาวทางนี้ก็ได้เนาะ
แม่นแม่นบ่ได้บ่ทางนี้
ประตูวัดเราขี่อ้อมทางนี้กันที่
ได้มีอยู่เงินน่ะเท่าใดแล้วแต่บ่ บูชา
ฮะ
บูชาขันหมากเป่ง
เชียงกันนะเชียงซี่ไหมเราจะถ่าย เท่าไหร่ฮะ มีอยู่ มา เจ๊กัน เจอกันที่เท่าไหร่
เอาแม่
อ่าเอาเดี๋ยวเจอกันที่เท่าไหร่
ถือกันที่ห้า
พระพุทธรูปนี่มีจักองค์ครับมันค่อย
ร้อยแปดองค์
ร้อยแปดองค์ว่าแต่
ร้อยเก้าองค์ใหญ่
ร้อย เก้าองค์ใหญ่นี่เนาะ
นั่นแหละ
เอาใหญ่
อันนี้มันเป็นเห็ดเห็นว่าเห็ดพระนี่ก็เห็ดตามมัน <coughs> ศาสนาเนาะศาสนานี่เอาไปองคุลุมานนี่ ไปฆ่าคนได้ เอาเป็นคาถาร้อยแปดนะอันนั้นร้อยร้อยแปดเขาเห็นนั่นก็เป็นแบบไปแคนคอได้เหล็กคนน่ะเด็ก
โดย โดย โอ้อันที่ว่าอันเขาว่าอัน
คาถาร้อยแปด
คาถาร้อยแปดร้อยแปดนะบ่
แม่นแหละ
อ๋อ
เอาไปว่าอันที่ขามันได้เลยเลยบริขาเด้
อืม
บรรลุในธรรมก่อนพระพุทธเจ้ามาโปรดก่อน
อืม พระใหญ่นี่สร้างปีสองพันเท่าใด
พระใหญ่นี่เนาะ
เลย
พระใหญ่นี่เบิ่ง โอ้เพิ่งเติบเลยเนาะ สิบปลายปีสิบเอ็ดเข้าสิบสองปี
สิบเอ็ดสิบสองปีเนาะ
สร้างสร้างก้อน ก้อนอันนี้บ่
ก่อนก่อนบาท ไปไปไอ้น้ำเพิ่นไหม
น่าจะเป็นปีสองพันสิบห้าเนาะ
อ่ะเอามาใส่
ลมพัดเนาะเอ้ย
วันชิ้นมันก็มีอยู่มันคนมัน
วันศีลเนาะมื้อนี้ เฮาอิหยังก็แต่งขันอันขึ้นไปอันอยู่ในหั้นน่ะหลายปานใด
ถ้าสี สิบพันกีบผู้หนึ่ง
สิบพันผู้หนึ่งบ่อยู่หั้นสิบพัน
คนละคัน
คนละขันเนาะ
ที่ท่าชีทองไป
ทาสีทองอืม
หากทาล่อวิวิตพ้นเนี่ยแล้วปกติท่าล้ำอีได้
อ๋อ
ท่าอันนั้นคือสิล้ำอีกสีก็ได้
ไปก่อน BaoMai กำลังไปนะ
กับบ่าวมอนก็มาทำบุญอยู่ที่ วัดหนองลำจัน เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต
พี่น้องเอ้ย
ซึ่งว่าพระเพิ่นก็สร้างในเมื่อปี สองพันสิบห้า ประมาณนี้พี่น้อง BaoMai ก็ บ่เข้าใจปานใดเนาะเพราะว่าบ่ได้สอบถามเพิ่นละเอียดหั้นนะ เดี๋ยวBaoMaiก็สิพาพี่น้องเลาะๆเบิ่ง
แต่บ่ฮู้ว่าเป็นคลิปผู้ใดเนาะ
วางไว้นี่ก็ได้ หลายอีหลีเด้อพี่น้อง
ว่าหนึ่งถ่ายนะ
ตรงเราบ่ได้ปลดซ้ำ จังว่าตอนนี้เราก็ ขึ้นมาขอพรขอหยังเนาะพี่น้อง เข้าไปในเลย
โดย
ถ่ายก็ได้อยู่ติมัน
ไปได้คำว่าโลก
โดย
สิเฮ็ดจังไดล่ะพ่อใหญ่
อ้าว ป่าวัฒนาพัฒนาลาวเด้อเด้อ เอาเอาปัจจัยใส่แล้วแต่อยากใส่เด้อเด้อกราบลงก่อนสามเทื่อกราบแล้วเฮาจังย่อขันขึ้นขอพรขาขายง่ายมือทำละมุนกันยังก็แล้วแต่ย่อขันขึ้นขอพรเอาสิ่งที่เฮาอยากขอพรจะได้เป็นสิริมงคลจากเฮาเองย่อขันขึ้นแล้ว เอาลงมาย่อขันขึ้นแล้วก็ให้พวกเจ้าระนึกถึงพระธรรมหรือว่าพ่อฐานรักคำพาเด้อเจ้าของหอไตเด้อลูกหลานเด้อ อืม ลงสามเถื่อจบเท่านั้น เนี่ย อ้าวปัจจัยเจ้าเอาเข้าประตูเด้อลอยเด้อเออเอาแต่ไว้แต่คันหา
ไว้แสน
เอาไว้ประตูกองก่อนมันก่อนมันนะ อืม มาจากสงครละห น้ำ
โดยแม่นแล้ว
โอ้เป็นพิธีกรบ่หรือว่าตั้งมาถ่ายทำธรรมดา
เฮาเป็นเป็นยูทูบเบอร์นะ
โอ
เฮาเห็นแต่ช่องให้ก็เสาทิพย์บ่
้ โอ
ทิพย์เพิ่นมา
้ อ้าวนกเอาก่อนเด้อลูกหลานเด้อขอสิอวยพรให้เด้อจังถามข่าวถามข่าวก็ได้ อ่านี่แหละลูกหลานมาจากกาสงพรพุ่นละเพิ่นได้มากราบไหว้ขอพรได้มาอุปโมทนามีขันหามีปัจจัยขอให้ผู้ทานนี่แหละยื้อหับจับเอาเด้อยื้อหับจับเอาแล้วแต่นี้ต่อไปก็ขอให้ลูกหลานนี่แหละอยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนหายเจ็บหายไข้หายพยาธิโรคาหรือว่าค้าขายง่ายมือก็ขอให้ลูกหลานซื้อได้ขายหมานขอให้บุญคุณผาธรรมในฐานรักพานี่แล้วปกปักรักษาลูกหลานเมื่อแล้วก็ขอให้ลูกหลานมีแต่ความสุขความเจริญตลอดปลอดภัยสุขผู้ทุกคนเด้อผู้ทานเด้ออาสาธุ อ่าเท่านั้น นี่ล่ะหอไตรปิฎกตัวจริงเสียงจริงอยากสัมภาษณ์ก็ได้เด้อเรือเบิ่งคัดขอมงตาตัวใดพวกเจ้าลูกหลานอยากถามอยากรู้จักประวัติที่ไปที่มาก็ถามมาบ่เป็นหยัง เอออยากมาถ่ายทำบ่ส่งคลิปส่งไลน์ออกก็ได้บ่เป็นหยัง
โดย
นี่ล่ะหอไตรตัวจริง
เออ
เออเมื่อละบ่ให้ไผตัว
โดย
เออ
เฮา
แม่น
มาฮอดมาถึงและมากราบมาไหว้และนี่ตัวจริงเสียงจริงแหละนี่
ได้มา เฮาได้สร้างมาจักปีแล้วพ่อพ่อ
นี่แหละ โอ้หอไตรปิฎกนี่บ่แปลว่าหอไตรปิฎกนี่เพิ่นน่ะเลยอ่าทางภาครัฐเพิ่นมาเอาข้อมูลอยู่ในนี้ก็ประมาณสี่ร้อยถึงห้าร้อยปีได้
โดย โดย
ให้เข้าใจแบบนี้หอไตรปิฎกนี่เพิ่นก็ว่าตั้งในศตวรรษที่สิบเจ็ดในสมัยเจ้าสุริยะวงศาสมัยนั้น
โดย
โดย
เออ นี่แหละประมาณสี่ร้อยถึงห้าร้อยปี
ประมาณสี่ร้อยห้า
เออประมาณสี่ร้อยถึงห้าร้อยปีได้
ปี โดย
อืมนี่แหละ
ก็เป็นเทื่อแรกเด้นี่
เออ
<laughs> เทื่อทำอิฐที่ได้มา
ถามได้เป็นหยังอยากเอา
โดย
กายวิดีโอบอกนั่นตรงนี้ได้เบิดถามมาแต่ว่าบ่ผิดกฎหมายเขาก็พากันเฮ็ดได้ว่าซั่น
โดย
โดย
ซะ
โดย
อืมนี่แหละคนมาถ่ายทำเอาในนี่หลายมาสัมภาษณ์ค่อยๆหลาย
มีแฮงใจแฮง
โดย
อืม
ศรัทธาใครอยากมาเที่ยวมากราบมาไหว้ก็มาได้เนาะ
นั่นล่ะ โอ้อันนี้นะแปลว่าเดี๋ยวนี้หันถือว่าเพิ่นเปิดเป็นทางการแล้วแต่ใครว่าโควิดนี่ใครแน่เดี๋ยวนี้ก็ทางฝั่งไทยเพิ่นก็เปิดท่าด่านแล้วก็ลาวเฮาก็เปิดอ่าเข้ามาต่างประเทศเข้ามาหลายแล้วเดี๋ยวนี้นะ
โดย โดย
โดย
เออเพิ่นก็ได้เข้ามาเข้ามาสักการะบูชา
โดย
นี่แหละให้เฮาอยู่ดีมีแฮงว่าซั่นซะ
โดย
โดย
อืมหายเจ็บหายไข้หายพยาธิโรคาคันว่าผู้ใดเข้ามาอยู่เด้อบ่ว่าเฉพาะแต่น้องลำจันดอกหอไตรปิฎกธาตุโพนธาตุอีหังกับไผก็อยากอยู่ดีมีแฮงทุกคนนี่แหละ
แม่น
เรื่องเงินคำนี่มันอยู่ทางหลังดอกอันน่ะคันว่าเฮาอยู่ดีมีแฮงลูกหลานเฮาหาเอาก็ได้ดอก
โดย โดย
โดยแม่นแล้ว
อะโตสำคัญล่ะโตอยู่ดีมีแฮงว่าซั่นซะ
โดย
อืม อยู่ในนี่ข้อยก็เคยแนะนำลูกหลานอ้ายเอ้ยน้อง
โดย
มาอย่าลืมสิเฮ็ดหยังสิเว้าหยังไปก่อนก็ต้องขอให้พวกเขาน้อยอยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บซะก่อน
โดย
โดย
แล้วแล้วแล้วจังอ่าอธิษฐานไปนี่นะเฮา
โดย
โดย
ก็ได้บอกแบบสั้นตัวนี้ตัวสำคัญที่สุดได้ลูกหลานเอ้ยคันถ้าว่าเฮาเจ็บโซมาแล้วไข้มาแล้วโหขายหน้าเป็นถุงก็บ่
โดย
เออ
ยัง
เงินคำมันก็หาบ่
แม่น
มันนั่นแหละยาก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 
ได้เนาะสุขภาพต้องการสุขภาพมันแข็งแรงแล้วไคแน่
เออปุ๋ยนี่เดี๋ยวนี้ให้คิดเบิ่งชาวนานี่ก็อุกใจแหละพวกข้อยนี่ก็บ่ว่าเฉพาะแต่พวกข้อยแต่พวกชาวนาทั่วประเทศลาวเฮานี่ก็อุกใจแหละปีนี้
แม่น
โดย
ปุ๋ยนี่เป้าหนึ่งล้านหนึ่งแล้วแปดแสนแล้ว
อืม
เออปีนี้โอ้บ่ไหวแล้วน้ำมันก็แพงพอน้ำมันก็จักสิเฮ็ดได้ลูกหลาน
โดย
อืมก็สู้ชนไปนี่ล่ะ อืมจักสิเฮ็ดได้ล่ะนี่แหละหอไตตัวจริงแหละนี่ อืมอันนี้แม่นคัมภีร์ได้เด้อหนังสือผูกใบลานได้เด้อลูกหลานเด้อจะนอกจะว่าเพียงพ่อใหญ่อันนี้
มันเป็นได้คือว่าหนังสือผูกใบลานเนาะ
อันนี้ อันนี้ให้ให้เข้าใจแบบซี่อันนี้แปลว่าหนังสือผูกใบลานตาคัมภีร์ตัวธรรมล้วนๆแหละนี่
โดย
เอ่อแต่กี้พ่อแม่เฮาพากันเรียนอยู่ในวัดว่าแต่ซะแต่ก่อนแต่ข้าว สามสี่ร้อย ปีบ่มีโรงเรียนดอกแบบนี้ดอก
อืม
เออแล้วก็บ่มีบ่อนปิ่นปัวกันบ่มีโรงหมอ แล้วก็บ่มีบ่อนปิ่นปัวกันทางนอก
โดย
และมีแต่อาศัยในวัดแต่คราวก่อนพ่อแม่เว้าสู่ฟัง
โดย
ถือว่าเฮาเข้ามาปิ่นปัวกันในวัดแล้วก็มาเอาหักไม้ของยานำเพิ่นอยู่ในนี้แล้วก็ภาคส่วนหนึ่งเพิ่นก็เปิดโรงเรียนใหญ่อันนี้เว้าเฉพาะบ้านหนองลำจันเพิ่นก็เคยเปิดโรงเรียนใหญ่อยู่ในนี้อ่า
โดย
เจ็ดแปด ห้องก็ลาวเฮาก็แต่เหนือถึงใต้ได้มาเรียนอยู่นี่หลายเด้
โดย
แต่คราวก่อนนะเออเพราะว่าบ่อนอื่นบ่มีบ่อนสอนเด้
โดย
ถือว่ามีแต่ในวัดว่าซั่นซะอันนี้แม่นคัมภีร์หนังสือผูกใบลานโตธรรมล้วนๆอยู่ในนี่มันมีหยังแน่ อยู่ในนี่มันมีสามประเภทหลักๆหนึ่ง อ่ามันเป็นหนังสือสูตรหนังสือเทศของครูบาอาจารย์ ว่า
โดย
โดย
ซั่นซะ เอออันสองมามันก็เป็นหนังสืออ่าหักไม้ของยา เออแต่ว่าไผเจ็บไข้ตะกี้ลงมาเอาดอกไม้ผึ้งเทียนลงมาหาเพิ่นแล้วเพิ่นก็พ่นให้ได้เป่าให้
อืม
นี่พ่นดอกไม้ก็มากินดีได้
โดย
เออบาดนี้อันสามมานี่ก็เป็นหนังสืออ่าเรื่องเป็นเรื่อง อ่ามีเรื่องหยังแน่สมมุติว่ามีท้าวกาลเกตสินไซพระเวสสันดรกัณหาสาลีพระลักษมณ์พระรามเท้าลินเท้าเต่าเท้าแบ้ นางอ้วนางสิบสองนางผมหอมนางแตงอ่อนเท้าซิ่งเมียงเป็นต้นนี่นะ
โดย
อยู่ในนี้ถือว่ามีอยู่สองร้อยสิบเก้าเรื่อง แล้วก็มีอยู่สามร้อยยี่สิบหกมัดแล้วก็มีอยู่ สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ผูกอยู่ในหอไตนี้
อืม
โดย
นี่มันเป็นแบบนี้
อ๋อ
อืม
นี่เป็นหนังสือใบลานเนาะ
อืม
แม่นบ่มันหนังสือใบลานบ่
นั่นแหละนั่นแหละบายได้เบิ่งได้ลูก
มันเป็นแบบนี้บ่เราบ่ได้เข้าใจ
นั่นแหละ บายได้เบิ่งได้โต้ทำล้วนๆเลยนะ
คิดว่าอยู่เดะนี่ เดี๋ยวพี่น้อง
เออบายได้เบิ่งได้แม่ยิ่งบายได้เอาให้ลูกหลานเบิ่งโอ้บางเถื่อเกิดมาใหญ่รุ่นคือของมื้อนี่บ่ฮู้จักเด้
อ่านบ่ออกดอก
เคยได้ยินแต่ชื่อแต่พอ
นั่นล่ะบายได้เบิ่งได้ลูกหลาน
เป็นอะไร
อันนี้ก็อ่าข้อยก็เคย
เนื้อเฮาจกเลยบ่
แต่เกิดมาบ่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 น้องธรรมศาสตร์
บ่ น้องธรรมศาสตร์เลยบ่
น้องธรรมศาสตร์แต่เขา
อันนี้ให้เข้าใจแบบสี่บ้านอันนี้หันบ่แม่นบ้านน้องลำจันที่กำเนิดได้ลูกหลาน
เอ่อเมื่อเมื่อก่อนมันเป็นบ้านหยัง
เออเมื่อก่อนนั่นบ้านอันนี้หามาจากผู้เก่าผู้นาง
อ๋อ
อ่าผู้นางมารมาจากเซโปนได้บ้านอันนี้
เซโปน
คนบ้านอันนี้มาจากเซโปน
อืม
ปบศึกปบเสือมาแต่พุ่นแม่นตากองจิเป็นผู้นำหน้าพาทางมา
อืม
โดย
เออผ้าภาคส่วนหนึ่งผู้ไทยมาจากเซโปนนะอยู่ก็
ผู้ไทยเซโปน
อยู่กระแตบหน้าพิลางนั่นเห็นบ่ก็มาจากเซโปนได้กระแตบหน้าพิลางนะ
โดย
อ๋อ
โดย
บ้านนี้อันซองมานี่ประวัตินี่พวกนี่แหละบ่อยากอยู่ในอ่าบ้านกระแตบหน้าพิลางนะแต่ก่อนก็ยังบ่ได้มีชื่อดอก
อ่า อืม
แปลว่าผมบ่มักบ่อนถิ่นฐานว่าซั่นซะ
อ่า
ก็เลยพากันเดินทางมามานี้
อันนี้
มาแล้วมาเห็นน้องอันนี้แล้วเป็นตาอยู่ตาเศร้าเด้มาเบิ่งแล้วบ่อนอาซีเฮ็ดสร้างกินแล้วมันก็เบิ่งมันก็เป็นตาเหมาะสมเลยพากันตั้งบ้านอยู่นี่
เลย
ได้ปีหนึ่งหรือประมาณสองปีนี้
อืม
แล้วก็เลยประชุมกันอยากได้ซื้อบ้านแท้
อ๋อ
เมื่อเวลาประชุมกันแล้วซื้อบ้านแท้แล้วบ้านนี่ก็ว่าอยากได้ซื้อบ้านเฮาสิเว้าซื้อบ้านหยังบ้านเฮานี่
อืม
อ๋อ
เออบางคนก็ว่าโอ้คือผู้ใหญ่มาซุมเพิ่นก็ว่าเอาน้องอันนี้แหละเป็นชื่อ
อืม
ชื่อบ้านเฮาว่าน้องอันนี้ชื่อน้องหยัง เออตะกี้มันก็สิมีกอไผ่กอหยังนี่นะ
อ๋อ
โดย
เออบ้านนี้มาไล่เรียงหมดแล้วก็บ่แม่นได้บ่แม่นว่าบ้านน้องไผ่ได้อันนี้ได้น้องน้องน้ำจันตะกี้นะเพิ่นเอิ้นว่าน้องน้องลำจัน
อืมน้องนำจัน
บ้านนี้น้องลำจันเป็นหยังจังเอิ้นว่าน้องลำจันได้เพราะว่าแต่ก่อนนั่นน้องอันนี้มันมีกกแก่นจันหอมเข้าใจบ่
โปรแกรมจันหอม
หลายนั่นล่ะเคยเห็นบ่ลูกหลานเคยเห็นบ่
บ่
บ่เคย
อันนี้ให้เข้าใจไปสิในตลาดเขาขายดอกทำนี้นะ สิบพัน กีบเด้
อ๋อ
ดอกแกนหอม
ไปแล้วบ้านนี้เออแก่นจันหอมเขาเจ้าเอาไปแล้วเขาเจ้าพ้นเด้พ้นละเป่าดิกหน่อยดิกหยังนะคนเฒ่าคนแก่เพิ่นนั่นน่ะอันนี้แต่ก่อนมันมีกกแก่นจันหอมเพิ่นเลยเอิ้นว่า
โดยโดย
น้องลำจันก็เลยไล่ใส่สื่อมาว่าบ้านน้องลำจันนี่มันเป็นแบบนั้น
โดย
เออน้องเดิมได้บ่แม่นน้องเจาะอะไรบ่แม่นน้องขุดได้
เฮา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 นึกว่ามันจกใหม่มันเจาะใหม่มันมันบ่ได้คูณเลยบ่พ่อ
บ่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  บ่ได้ก็
มันบ่มันบ่คูณบ่ตื้นเลย
บ่บ่ก็ ก็คูณมาคือกันก็คูณมาคือกัน
คูณ คูณมาแต่ก่อนเลิก
เขาแต่กี้ก็คือสิ
โอ้แต่ก่อนเลิกเด้
เลิก
สิเลิกสิกว้างเนาะ
อันนี้เข้าใจแบบซี่ลูกหลานแต่ก่อนเนี่ยมันบ่ได้เป็นแบบนี้ได้น้องอันนี้ได้มันเป็นขี่สนมเคยเห็นบ่ขี่สนม
เหรอ
ขี้สนม
อ้าวอยู่อ่าดงลิงก็มีได้น้องน่ะ
อ๋อ
ขี่สนมแหละนั่นมันมีกุกสังวานนะขี่สนมน้องขี่สนมน้ำพูได้
คู
น้ำมาหลายมันก็พูขึ้นพู
โดย
อ๋อ
ขี่สนมนี่ยาวสุดพู
เวลาน้ำขึ้นแล้วมันก็ขึ้นบ่พ่อ
มันก็ขึ้นนี่แหละของมันอยู่ในในน้ำในหน้าน้ำน้ำลงมันก็ลง
ยามน้ำลงก็ลง อ๋อ
หากแต่ว่าให้เข้าใจแบบสั้นเมื่อเวลาคนในบ้านน้องลำจันนี่เมื่อเวลานั้นน่ะได้มาตักน้ำตักในอยู่ในน้องอันนี้ได้อืมไอ้เฮ็ดครัวใหม่คู่มือนี่ไปตามครัวเก่าได้ครัวเก่ามันมีได้แต่ก่อนได้
โดย
อ๋อ
โดย
ครัวมาแต่ดึกดำบรรพ์แหละ เออมาแล้วก็คนมาตักน้ำนั่นนี่ก็ลงไปเก็บผักกูดย่างไปในขี้สนมมันนวลเนียนนวลเนียนแล้วก็ไปเหยียบน้ำแป้วกินเฮาเหยียบลงไปสิมันก็พุ่งเข้ามาใส เด้
น้ำนั่นบ่
น้ำนั่นตักเอาแล้วตักเอามากินแล้วตะกี้กินน้ำน้องอันนี้ได้
โดย
โดย
เออมันเป็นแบบสั่นนี่แหละน้องลำจันแหละนี่บ่แม่นว่าน้องอ่าจกเด้อลูกหลานเด้อน้องธรรมศาสตร์เด้ออันนี้เด้อน้องธรรมศาสตร์แท้ๆแหละ
โดย แต่อันที่สร้างใหม่เนี่ยสร้างให้ยังสร้างบ่พอได้
อันนี้หันอันโตโตนั่นบ่
โดย
โดย
อันนั้นถือว่าหอไตจำลอง
เอาได้จำลอง
เออแต่ว่าให้เข้าใจได้หอไตจำลองเอาของคำขึ้นของคำของคุณขึ้นหมดเลยได้เต็ม
เออเขา
โดย
เลยได้
เซิร์นขึ้นแล้วแม่นบ่
เชิญขึ้นหมดแล้ว
โดย
อ่าโครงการของฝรั่ง
โดย
เพิ่นช่วยเหลือ
โดย
เออเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เพิ่นช่วยเหลือเฮ็ดอ่าผู้อ่าบ่อนอ่าขึ้นบ่อนหยังก็เฮ็ดให้นี่ก็ส่วนมากกันเพิ่นนั่นแหละช่วยสู้เออโครงการ
อืม อืม โดย
โดย
ของฝรั่ง
แต่ว่าตัวนี้ก็ยังสิยังคงคือหม้องเก่าตัวนี้
อันนี้หันถือว่าต้องบ่ได้เด้อลูกหลานเด้ออันนี้หันมันขึ้นมรดกของประเทศแล้วของชาติแล้ว
บ่ได้ย้ายขึ้นพุ่นบ่ โดย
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 ระดับหนึ่งของประเทศลาวดังทั่วโลกแล้วอันนี้
โดย
โดย
ถือว่าพวกข้อยนี่อันนี้รักษาไว้ซื่อๆเห็นว่าพวกข้อยอ่าอ่ามาประจำเดี๋ยวนี้ก็พาแขกขึ้นลงแปลว่าขึ้นแขกขึ้นมาบูชาแล้วก็ทุกข่อยบอกแบบให้คือไปสินะเฮ็ดให้
โดย
โดย
มันถูกต้องตามฮีตของประเพณีบ่แม่นเพิ่นดอกถ้าว่าอยากเฮ็ดหันเฮ็ดนี่อยากแปลงนั่นแปลงนี่ก็ได้เสนอฮอดเมืองบ่ได้นี่ได้
โดย
โดย
ต้องบ่ได้ได้ได้
ถ้าเราสิย้ายขึ้นไปหอใหม่นี่ก็บ่ได้บ่
บ่ได้บ่ได้อันนี้ถือว่าเพิ่นบ่ได้ย้ายเด็ดขาด
เพิ่นเพิ่นบ่ให้ย้ายเนาะ
บ่บ่ให้ต้องมีแต่ว่าแป้งอันนี้เงินผาเทพมาสวยล้านบาทได้นี่นั่นๆๆๆเห็นบ่มันเซลน่ะของเก่าน่ะ
อ๋อเป็นนั่นเนาะ
เห็นบ่น่ะ นั่นแหละ ตอนนั้นแหละผาเทพส่งเงินมาให้ล้านบาทนะ
เคย
อ๋อ
มาดึงคืนนะ
ได้ยิน เคยเบิ่งในประวัติใน YouTube อยู่เขาเจ้าว่าพระเทพมาซอยอะนะ
นั่นล่ะนั่นล่ะ นั่นแหละ ผาเทพมาสอยล้านบาท
เออแล้วก็เพิ่นจ้างเอาสร้างเอาหยังมาแต่พุ่นน่ะบ่
สร้างมาแต่พุ่นอีก
เออ
เอ่อประมาณเท่าไหร่ สิบสองคนบ่สิบสามคนบ่มาเนี่ย
โดย
มาเฮ็ดบ่แม่นเขาเจ้าสิม้างได้
อืม
ถ่ายเสานี่ก็ถือว่าถอดเอาได้บ่แม่นสิไปม้างได้ถอดออกได้
ถอดทีละเสาแล้วก็เสียบ
ต่อที่ละเสาเขาเจ้ามากวดบนนั้นนะเขามาแทกบนนั้นเขาก็สิวตามแบบนั่นแหละตามแบบเดิมนั่นแหละเสาใหม่เขาเจ้าเฮ็ดในอ่ากกแซงเนี่ย
อืม อืม อ๋อ
โดย
เออในกกแซงข้างนี่แหละถือว่าเขาเจ้าก็มาเฮ็ดสิวแล้วแล้วเขาก็มาทบออกแล้วเขาเอาขึ้นไปโอ้ยซบใส่กับปั๊บ
โดย
บ่ได้ใช้เหล็กเลยเนาะมีแต่ไม้เลย
บ่บ่บ่เดี๋ยวนี้มีเหล็กแหละแต่ก่อนบ่มีได้แต่ก่อน
มีเล็ก
โดย
บ่มีได้ มีแต่ริมกับริมได้ดันกัน
ๆอ๋อโดย
อันนี้ได้มีแต่ริมกับริมได้บ่มีไม้ได้เออบ่มีเหล็กตะปูได้
ริมไม้เนาะ อาจจะเป็น
เดี๋ยวนี้มีแล้วเดี๋ยวนี้
เริ่มมีแล้ว
โดย
อืมนี่แหละหอไตบ้านเฮาตัวจริงแหละนี่
โดย
ที่เจ้ามากราบไหว้นี่ก็ตัวจริงนี่ล่ะ
ได้ยินแต่ชื่อแต่เสียง เออเห็นแต่คน
โดย
เออ
อื่นลงเฟซลงไลน์ออกมาหอไตหอไตแต่บ่เคย
<laughs> เออแท้จริงก็บ่ได้ไกลเนาะชุม
เนาะแม่น
โดย
พรกับลำจันก็บ่ไกลกันปานใดดอก
โดย ถ้าบุญฮอดยอดถึงก็ยากเนาะ
เออ นั่นล่ะ เออปีพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสองถือว่าเขามาจูดที่เมิดบ้านหนองลำจันเด้อลูกหลานเด้อ
ปีพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองเขามาจูดที่เมิดบ้านหนองลำจัน
อืม
ระบอบจักรพรรดิอเมริกาหกหานลาวเฮาลาวเวียดนามกัมพูเชียถือว่าเขามาจูดเบิดเจ็ดร้อยกว่าครอบครัวเฮือนนี่โอ้จักจังสิเหลือหลายปานใดแต่คราวนั้นก็เหลือบ่ฮอดห้าหกหลังมันจูดบ่ได้แต่วัด
โดย อืม
มาถิ่มใส่วัดโอ้ยลูกโบมันก็กาดอยู่แต่ละดาดอยู่บ่ถือกุฏิวิหารตกเสด็จวัดก็บ่แตกแม้แต่หน่วยเดียว
อืม โดย
หากแต่ว่าทางนอกน่ะหมุนเบิด
ทางนอกนี่มุ่นนอกนอกเขตวัดเนาะ
หมุนหมดนอกเขตวัดแล้วแม่นหมุนโลด
โดย
แต่ว่าเขามานี่บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง บ่บ่เป็นหยัง
แต่เเลย
อันนี้อยู่ในหอไตเฮานี่ถือว่าสองร้อยห้าสิบปอนด์ลงนี่หลายสิบลูกเข้าสิถล่มหอไตนี่แต่ว่าบ่มีถือลงนี่สองเมตรห้าสิบ เออมันเป็นแบบบ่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 แตกจักทีนะ
แต่ก็บ่แตกเนาะ
ยังยังอยู่ลูกปืนอยู่นี่ก็ยังยัง
ยังยังอยู่บ่
ยัง อืมนี่มันเป็นแบบนั้น อืมแต่ว่าจนพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสองที่เจ้าที่บ่ทันเกิด
โดย
โดยแม่นแหละ
อืม
เอาเกิดแค่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า
อืม นี่ <laughs> อันนี้ก็คือเขาเอออ้าวสุขดีสุขดีลูกหลาน
อ่าขอบใจหลายๆจ้ะพ่อใหญ่
โดย
อยู่ดีมีแรงสุขกูทุกคนเด้อ
อืมเด้อ
โดย
ลูกหลานเด้อ
โดย
มากราบไหว้ขอพรเมื่อไหร่ให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขทุกคน
โดย สาธุ
อืม
ได้แล้ว
เออจังค่อยว่าลืมเสือเสือไผว่า
ฮะ
ว่าเสือ
โดย
เปียกอะไรบ่เสือ เออจังค่อยลืมก็ได้เขานั่งบ่ได้แล้วบ่รับไปแจกกันน่ะ เออ
นี่ก็คือเพิ่นกำลังสร้างขึ้นใหม่นะพี่น้อง เพิ่นกำลังสร้างแต่ว่ายังบ่ทันได้สำเร็จเนาะไปะ เดี๋ยวBaoMaiสิพาขึ้นไปเบิ่งมุมสูงของ ของหนองนะพี่น้องของ หอไต
เอฟซีเรามาพากัน แต่ก็เพิ่นสั่งใกล้ๆสิแล้วเนาะพี่น้อง
เพิ่นสร้างก็ได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่น้อง
ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ
แตกน้ำก็มี
บรรยากาศ มันเป็นหลังคาเก่าเนาะ
หลังคาเก่าที่BaoMaiกับบ่มอนขึ้นไปบังหันพี่น้อง ตัวนี้ก็คือ โอ้
บรรยากาศ เอาไปแนมมาทางนี้ แนมทางนะ น้องก็สิประมาณนี้แหละ
หนองลำจันประวัติความเป็นมาก็คือที่พ่อใหญ่เพิ่นเล่าให้ฟังล่ะพี่น้อง
ตอนนี้ก็คือเป็นห้อง หอจำลองเนาะที่เพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่เนาะ
ตอนนี้BaoMaiก็อยู่ที่หอจำลองของ ที่อยู่หนองลำจันพี่น้อง
นี่ก็เป็น คือหลังคามันตัวนี้มัน
เป็นหลังคาที่เก่าแก่นะพี่น้องนี่ ก็หลายร้อยปีเติบอยู่ได้เพิ่นมันประวัติความเป็นมาของเพิ่น
อืม เข้าไปงาน
ก็อยู่เทิงนะพี่น้อง มันก็เริ่มทรุดโทรมลงน้ำเลยนะพี่น้อง ห้ามอ้อมเบิ่งนะพี่น้องนี่ก็คือ จำลองเนาะหอหอไต่จำลองพี่น้อง ป่าหลายหลายเลย เอา เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับBaoMaiกะ มาทำบุญพี่น้องแล้วก็เลย พาพี่น้องมาเบิ่ง มาชม การประวัติความเป็นมาของ หนองลำจันนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้BaoMaiกับสีพาพี่น้อง กลับเมื่อบ้านแล้วพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์BaoMaiนะเพื่อเป็นกำลังใจBaoMaiเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะพี่น้องขอขอบใจสบายดี